สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับหนูกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ ก่อนกลับในวันนี้นะคะ นี่นะคะพี่อดิศรก็ ลดบริเวณตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลานานมากนะคะ ตอนนี้ เวลาก็เกือบ1 ทุ่มแล้วนะคะ นี่นะคะนุกก็จะ เอาผ้านะคะ ไปให้เด็กๆ เขาเป็นวันแรกที่เขาได้บ้านใหม่นะคะ พี่หนูนาก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวนุกจะเอาผ้าไป ปกให้น้องนะคะ จะได้ อุ่นๆนะคะ มันอาจจะมืดหน่อยนะคะ ค่ะพี่เอ
ครับผม อ่ะ
อู้มันกอดหัวยังไงล่ะเนี่ย
ฮะ อ่ะเปิดเลยก็ได้
เปิดเลย
น้องนุกสายตาสั้นนะพี่
ก็
อันนี้บอกค่อยปกตินะครับอันเสื้อสีชมพูนี่เป็นคนสายตาสั้นถ้าตอนกลางคืนนี่ต้องได้จูงครับ เห็นแบบนี้คือสายตาสั้นมากนะน้องนุก
เขาอาจจะปวดฉี่ก็ได้เพราะว่าเราขังไว้เป็นชั่วโมงแล้วนะ
เออไม่เป็นไรเอาผ้าเข้าให้เขาแล้วก็ หรือว่ายังไง ต้องได้ปูไหมครับพี่ FC หรือว่าอันนั้นเลย
เดี๋ยว
นุกเดี๋ยว เอายัดเข้าตรงนี้ได้ไหม นี่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะอยากออกมานะ นี่ เอาเข้าตรงนี้ได้ไหม เด็ก
เขารู้ที่นอนเขาต้องได้เอาเข้าไปปูให้เขา
ๆอ๋อถ้างั้น
แต่ว่าหนูจะปิดประตูเอง
เปิด อ่ะ เดี๋ยวนุกเข้าไปปู
หนูไม่กลัวอะไรกลัวเขาปวดฉี่ ปะ โอ้ยทีมงานกลัวขนาด
โอ้ ปู
ไปสิ
เอา อ่ะราตรีสวัสดิ์คุณไนท์เด้อ นอนเฝ้าเด็กๆนะ
โอ้ ว่าบาปหนูขนาดเลย
น่ะ
อันหยังบัดนี้ไหนที่นอนใครอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้เหรออึ๊บ มาคนละที่ อ่ะขอน้ำ
<laughs> กลายเป็นบ้านนุกกี้ไปแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะทีมงานอ่อนอัวนะฮะ
อู้ อันหยังบัดนี้ อึ๊บหนูน่ะอยู่ตรงนี้หนูน่ะอยู่ตรงนี้
เออ แต้มอยากเข้าด้วยแต้มฮิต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 ข้างนอก
อ้าวแต้มก็อยากเข้าเหรอ
<laughs> แต้มก็อยากเข้าด้วย
จับปูใส่กระด้ง
แต้มก็อยากเข้าด้วยครับ
อ่ะหนูนะอยู่ตรงนี้
เออเอา
โอ้ยหนูน่ะอยู่ตรงนี้อ๋อ
แล้วผ้าสีเหลืองเนี่ยล่ะ
อ่ะ แต้มไม่เอาแต้มอย่ามาเปิดประตูนะน้องจะกระโดดออกนะ เนี่ยมันยังไม่มีอันล็อกอันนี้นะเด็กๆสองตัวเนี่ยนะเขากระโดดแล้วมันก็ออกไปได้เลย
อ๋อ อ่า
เนี่ยเห็นปะเนี่ย
อืมอืม อ๋อยังไม่มีตัวล็อก
ใช่ ถ้าเนี่ยมันออกได้ง่ายนะครับออกไปแบบนี้มันก็ออกเลยนะถ้าเขาผลักนะ
อ๋อ เดี๋ยวหาไม้เดี๋ยวหาเหล็กค้ำไว้
เจอแล้ว ใช่ต้องหาอะไรมาค้ำไว้
เดี๋ยวเอาเหล็กของช่างมาค้ำ
เนี่ยเขา ผลักนิดเดียวก็ออกแล้วเนี่ย
ครับ มามามารีบออกมา เห็นไหมนะ
เออที่มาอุ่นอัว
ผ้าเหลืองปูค่ะนะครับครับผม
เดี๋ยว
ปู ทำเป็นสองพับก็ได้ ให้มัน ยาวๆหน่อย
ไม่ออกค่ะไม่ออกพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
อ่า
โอ้ พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน โอ้ยเดี๋ยว
<laughs> น้ำใส่หางดิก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 เห็นผ้าละ แต่นินนี่ไม่ยอมนะนินมันมองกล้องอยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยฮะนินกำลังส่องกล้องสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สีฟ้าไว้ข้างล่างพี่ FC แนะนำมาครับผมสีเหลืองไว้ข้างบนเนาะ
นะ
ถูกแล้วถูกแล้วสีฟ้าไว้ข้างล่าง มา
โอ้ยโอ้ยรู้สึกจังไหนเนาะบัดทีนี้พี่น้อง
คราวนี้ อ่ะ นอนหลับฝันดีนะเด็กๆเด้อ
ไหนที่นอนค่ะอยู่ตรงไหนน้ำอยู่ตรงนี้
อย่าเอาสีน้ำเงินขึ้นนะครับ
ทำไมมันเป็นแบบ
ทีมงานรักหมาครับน้องนุกนี่ก็ชอบน้องหมาครับ
เออไม่ทำน้ำ
กำ ลังเก็บตังค์ซื้อน้องหมาใหม่อยู่ครับ อยากได้ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะไอหูตั้งๆนะพี่ หูตั้งๆตัวเล็กๆนะ
โอ้อันนั้นเป็นเฟนบูลด็อก
หูตั้งๆนะ
เฟนบูลด็อกตัวละเป็นหมื่น อึ๊บโอ้ย มันสิได้นอนบ่นอวันนี้
เซนบูลด็อก
อึ๊บ
นะเก็บตังค์ต่อไปนะฮะ
อึ๊บ
ถ้าไม่ได้ก็เอาหมาบ้านๆเรานี่แหละนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับ
นะ
กำลัง
นินเธอก็อย่าทำน้ำสิเขาก็จะนอนแล้วคุณอะบึงบทคุณอะกัดขากันคุณอะ นินเจ้านี่คือดื้อแท้เนาะ
อ่ะออกมา พอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวปูละ นิน
เด็กๆเด็กๆเด็กๆ อารีปูให้เขาหยอกกันปกติ พี่ๆน่าจะชินแล้ว มีน้ำกินไหมข้างในพี่ๆถามมา
นี่นี่ไง เฮ้ยแต่ว่า จะหมดแล้วนะเหลือนิดนึง
เดี๋ยวค่อยเติมนะครับ
น่าจะเป็นเขาตื่นแล้วเนาะเป็นเวลาเล่นเขาก็ปล่อยเขา
ไม่เขาไม่เห็นคนเดี๋ยวเขาก็นอน ถ้าเจ้ายังอยู่นะเขาจะไม่นอนเขาจะแย่งกัน
อ่ะ พี่ เรียบร้อย
นะ
นะคะ นะคะ
เดี๋ยวเขาก็นอน เออ
ต้องรีบออกก่อน
นั่นแหละ อ่ะโอเค นอนหลับฝันดีเด็กๆปิดประตู ตรงนี้ค่อย เตรียมการนะฮะ อ่ะ
ไปเพื่อนไปเอาแนวอันนั้นหน่อย
ตัวนี้ แนวอันไหน
เพื่อนไปเอาแนวไอ
เอาเหล็กมาค้ำใช่ไหม
เอาเหล็กมาค้ำเอาเหล็กมาค้ำ
เดี๋ยวนะ มันสูงอยู่
แป๊บนึง หาอะไรก็ได้มาค้ำหน่อย
เสียงที่หนูนา
เห็นไหม
มันก็แน่นอยู่นะแต่ว่าถ้ากระโดดแรงๆมันก็ล้มออก อ่ะ เขาแกล้งกัน
เดี๋ยวน้องก็เงียบแล้วค่ะพี่ เขาเป็นแบบนี้แหละช่วงค่ำเขาเล่นกันเหนื่อย เขานอนหลับนะคะเขาตื่นเขาก็อยากเล่น ต้องใจแข็ง ถ้าไม่ใจแข็งเนี่ยก็จะ เดี๋ยวหนูล้างมือก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้พี่ออกไปส่งเราเดี๋ยวไปสดก่อน
อ่ะเราคลิปจบยัง
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเด็กๆ
มืดอ่ะสรุปหน่อย
ก็เอาผ้าไปห่มให้เด็กๆนะคะห
ครับ
นูก็ไม่รู้เนาะว่าพี่หนูนาเพื่อนทำยังไงเนาะ
อืม
ก็เอาเป็นว่าเราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพี่หนูนากับพี่เดือนก็จะแวะกลับมาหาเด็กๆอยู่
กลับมาตอนดึกเนาะ
ใช่
โอเคครับ
แต่ว่าขอแค่มีผ้าให้เขาแบบ กันหนาวก่อน
ครับ อ่ะ
ไปแล้วนะคะคลิปนี้
ขอบคุณคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ